น้องเพชรน้องพลอย
หนูดาดาดา
โอ้ หนูชื่อเด็กหญิง
พลอยใส
ว้า ยายพลอยสายมาละ หนูชื่อเด็กหญิงเอาพูดก่อน ดู
หญิงพลอยใส
อุ้ยพลอยฉายอู้จะดูย่า แตนย่าแตนก่อน
อาจารย์
เอา ป้ารัดก่อน
อาจารย์
มัธยา
รู้ทุกอย่าง
มาลา
ฮึดฮึดอุ้ยเอลมาเอลดีแท้ป้าดบังเอลพี่พลอยนะพุ่น พี่น้องเอลลูกเคย เฮ้ยมันมาบอดบ้านพ่อบ่อยดึดฮึด ฮึดฮึดฮึด พลอยอย่างก็เห็นเป็น เห็นเลยเห็นเลยฮึดฮึดตึงตึงฮึดตึงตึงฮึด พลอยหึงตึตึงตึงฮึตึงตึงโอ้ย เอา ฮัลโหลหนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ เก่งมาก มาพูดใหม่ก่อนลูกหนูชื่อเด็กหญิง
พลอยใส
พลอยฉาย หนูชื่อเด็กหญิงพลอย
จะมาจาน
จ๋าหนูชื่อพลอยหนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ
เอา
จะเอาไปไหนฮึดฮึดตึงตึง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 ฮัดรัดรัดตึงตึงฮัดตึงตึงฮัดตึงตึงฮัดรัดรัดตึงตึงฮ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 ัดรัดรัดตึงตึงฮัดฮัดฮัดรัดตึงตึงฮัดฮัดฮัดรัดตึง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 ตะรัดตึงตึง ตึงตะบรึงตึงตึง ตึงระบรึงตึงตึงฮัดตึงตึงเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงอ้าวเห็นขวดนมก็ไปกินนมไปแล้วเขาเฮี้ยนอีกแล้วโอ้ยจะเป็นหลายบทบาทเอาเข้าไป หนูชื่อเด็กหญิง พลอยปุริสายค่ะ เอาพี่พลอยเอาน้องเพชรกินข้างในนอนกินนมก่อนลูกไปกินนมก่อนนะแล้วค่อยเล่นนะลูกนะ นอนเพิ่งตื่นกินนมไหม นอนลงค่ะกินนมค่ะกินนมก่อนนะลูกนะ อึ๊บอึ๊บอ่ะพี่พลอยนอนลงนะลูกน้องเพชรนอนนะกินนมก่อนลูกกินนมก่อนนะ กินนมให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเล่นนะคะ ชึบ เออนั่นแหละนั่นแหละกินอยู่ในนั้นแหละวาย วาย หนูชื่อเด็กหญิง
โอ้ย
พลอยบุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะเข้าไป เพชรปุริสายค่ะ
พี่ชายค่ะ
เพชรฉายค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะ
พี่ชายค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ มวนบ่พี่น้องมวนกบเด้อยู่กับข่อยบ่ต้องซีเรียส มันบ่เป็นยุงร้ายพี่น้อง ต้องซีเรียสอะไรทั้งสิ้นเล่นกับเด็กมีความสุขไปวันๆ วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยทำอะไรกันอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งต้องเข้าไปลูกอย่าเพิ่งเข้าไปฉันกินนมกับยายก่อน
มึงเข้าไปนะ
อย่าเข้าไปนะลูก
โทรไป
ให้พี่พลอยอยู่ข้างในเดี๋ยวน้องเพชรอยู่ข้างนอกนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะลูก